Listen carefully. The bandits control the station.
สวัสดีชาว Gamer ทุกคนด้วยนะครับมา อยู่กับผม IC Gamer นะ
We need to move quietly and take a look around.
แล้ว วันนี้เราก็อยู่ในเกม
If we don't see my friends, we get the hell out of here.
อะไรวะ เกม Metro 2033 Redux นะครับผมโอ้โหนะฮะโอเคมีการลืมนะ ก็ตอนนี้ผมปรับภาพให้มัน น่า จะดีขึ้นนะฮะ
Can't remember the straight.
ผมจะปรับไป แบบ
Let's just...
60 frame rate เลยนะฮะแต่ว่าตอนนี้มันเหลือ40แล้ว <laughs> คงจะเป็นไปไม่ได้ ตอนนี้ ก็
Shit, I can't fit.
โอ้ย
Okay, you just stay here.
โอเค ชื่ออะไรนะโบบันปะ โบบันเขา ก็ ตกนะฮะ
First in, we're good.
โอเค ว้าว
Hold it! Who are you? Hey, give me some light!
มาดูกันว่าเขาจะโดนอะไรครับ
Oh, ho, ho! Who do we have here? It's Bourbon the Huckster.
Look who's talking! Take me to your boss. I have business with him.
The boss? But of course! Then to the boss it is!
อ้าว ชิบหายแล้ว
Where else would you like to go, huh?
ไอ้โบบันบอกว่าขอคุยกับบอสหน่อยมีธุระอะไรอย่างงี้
Okay, that's enough. Or else we'll have to drag him.
Move it! We'll finish this later.
Move it!
ใครมาเล่นอะไรนะอาเทิร์น ตอนนี้ก็ รู้สึกว่ามาเจอเจ้าหนี้แหละน่าจะเป็นเจ้าหนี้นะฮะก็บอกขอคุยกับบอสหน่อยหรือบอสแหละ มันก็ต่อยกันนะฮะ แม่ง ดีไม่รู้ว่าเราอยู่
See if he's forgetting something. I don't see his stuff around.
Yeah.
โอเคเอากระเป๋ามาแอบครับปืนเป็นของฉันแล้วแหละโบบันเอ๋ยชาติหน้า
Yeah. There's nothing but the rats here.
Okay, let's go then.
โอเค ตอนนี้ ถึงเวลาช้อปปิ้งแล้วฮะปกติต้องมีปืนตรงนี้ไม่ใช่หรือ ช่างแม่งฮะ <laughs> มันมาอยู่ตรงนี้แทนแล้ว นี่ครับปืนที่ผมต้องการนะฮะมันเป็นปืนนี้AKDD นี่เองนะฮะแต่ว่า มันจะดูดีกว่านะครับ เราก็ต้องไป ตามทางนะฮะตรงไปเรื่อยๆจนไปถึงอะไร Dive Station หรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะเดินไปสถานีต่อไป ซึ่งเราจะไปทางนี้นะฮะ อุ้ยชิบหายแล้ว ถ้ามันเจอเราปะทะกันแน่นอนฮะอีแมงมุมแม่งน่าเกลียดมากอะ น่าเกลียดชิบเป่งเลยฮะ อันนี้ก็เดินมาพอดี เฮ้ย เอาไงดีวะ เอาแล้วฮะท่านผู้ชมครับ โอเคไม่รู้ครับไป อ่าฮะ เราไปอย่างเงียบๆดีกว่านะฮะ เอ้ย ชิบหายละ เราสามารถไปแบบเงียบๆได้แต่ว่า มันก็จะแบบนะ ไม่มันนะฮะซึ่งก็ปล่อยมันไปนะฮะ ขอเงียบๆดีกว่าเอานี่ออกเลย
Badger told me not to eat this shit, and I did anyway.
มันจะเดินมาวะ เอ้ยแม่งไม่เดินมาวะ เฮ้ยเฮ้ย
So I'm a moron. Oh, pain's killing me. Oh shit, I'll be right
แม่งไม่เห็นจริงอ่ะ
Who the fuck is
โอ้เอ้า เฮ้ยแม่งเห็นเฉย
Not here.
เฮ้ยเมื่อกี้มันเห็นเราทำไมมันตายอ่ะ Oh my god มันรู้แล้วว่าเราอยู่ในนี้ โอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ ไปเปิดประตู เฮ้ยชิบ
What the fuck? Here
โอ้
fucking tricks on me.
โอ้ โว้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 
Bitch might be gone.
โอ้โหย เอ้ยมันเห็นเราแล้ว เอาไงดีฮะทุกคนบูเลยกันจังหวะนี้ เกิดมามันก็ต้องตายกันอยู่แล้วแต่ตอนนี้ เจอปืน ผมขอเจอปืน เจอปืนลูกซองกลนะฮะเอ้ย เดี๋ยว มีการมาลังเลด้วยนะ เฮ้ยเดี๋ยว เอ้ยเฮ้ยชุดเกราะอ้าวตายห่านเลยชุดเกราะยำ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  ไม่ต้องไม่ต้อง อยู่อะไรมายงมาอยู่อ้าวมันโดน มันต้องอย่างนี้สิ เฮ้ยจุ๊บ ไม่น่ามาหลบซ่อนเลยนะฮะ เราควรจะทำมีตั้งนานแล้ว แก๊สระเบิดชัวร์เลย อุ้ย เรียบร้อย ผมจำได้ภาคก่อนนี่ ไม่มีบูนะฮะ stealth อย่างเดียว ขอสักหน่อย ภาคนี้แหละ เดี๋ยว ตาย มันก็ง่ายเหมือนกันนะ <laughs> ก็ไม่ได้ยากอะไรเลย โอเคไปครับ เอือก ไอ้นี่อยู่ดีตายได้ไงไม่รู้นะจำไม่ได้แล้ววะ คือถ้าเป็นเวอร์ชั่นก่อนนะฮะมันจะยิงยากครับผมก็เลยแบบยิงไม่ค่อยได้พวกนี้ แต่เวอร์ชันนี้มันยิงแบบรู้สึกมันง่ายขึ้นหรือเปล่า โอ้โหของหนักว่ะ เฮ้ยมีเลเซอร์อยากได้เลเซอร์ขอได้สิ ไปฮะไปฮะ โอเค ทางนี้ไปได้นะครับจำได้อยู่ หรือเปล่าวะได้ปะวะ ดูก่อนนะครับไปได้ปะวะ เดี๋ยว ได้ปะวะเดี๋ยวดู ไม่ได้ก็ต้องไปแล้วครับตอนนี้จังหวะนี้ อุ๊ย อ้าว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแม่งดูดบ้องเฮียดูดิ มันดูดบ้องครับท่านผู้ชมฮะโอ้โหมึนเลยฮะมึนตรึบตรึบตรึบ ตัวเราล่องลอยได้โอเค กัญชาเยียวยาทุกสิ่งนะฮะ ดูดูดู เย่ โอ้ โห โอเคมีกัญชาด้วยสุดยอด พระเอกรู้เลยว่า ของจริงจะเป็นยังไงฮะ เราบินได้นะฮะชั่วขณะ ตรงนี้เขาไม่มีอะไรแล้วมั้ง ข้างบนไปได้นะ ไปไม่ได้นะครับ อันนี้จริงถ้าเรามาทางนี้นะฮะเราก็วิ่งได้เลยวิ่งไปเลย
What did you bring with you, bastard? Answer, suka, or I will shot you! What?
กู๊ดบายเหลือคนเดียว
He's crazy! One-eyed! Hypocrite bourbon whore!
หยุด เอาเฮ้ยเอา
Artyom! Who the fuck is...
What the fuck ยิงมาดิโอ้ ไอ้ฮาน อะ ไม่ ไม่นะบลบลันบลบลัน ไอ้ใครวะน่ะ
You can keep your weapon down, young man.
เอา สวัสดีฮะ
A sad but not unexpected finale for the likes of him.
อุ้ยใครไปวิ่งวิ่งมาเนี่ย
My name is Khan. Well, I
โอเคครับ คนนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สำคัญที่สุดใน
The companions of these bandits will show up soon enough,
เกมนี้ก็ คือพี่ข่านของเรานะฮะ
and I'd prefer to avoid more bloodshed.
อ่าฮะซึ่ง
I'm going back to Kursk.
ที่โจรมันตายเมื่อกี้ก็น่าจะเป็นฝีมือ
This station's humidity is making me rheumatic.
ของพี่เขานะฮะ ใช่แล้ว
If you'd rather share your friend's fate,
พูดเหมือนรู้เหรอ ผมว่าใช่แล้วแหละ
then by all means.
<laughs> มันต้องใช่ครับ โอเค พี่ข่านมาช่วยเรานะฮะไปเดินทางต่อไป มีคนรับช่วงต่อเยอะแยะเลย โอ้ยพวกนี้แม่งบ้าแน่เลยดิแม่งจับคนมาแบบ แบบชั่วมาก เฮ้ยพวกแบนดิตเหมือนป๊อปอายเลย โอเค เนี่ยเฟี้ยวไหมฮะมันมีตุ๊กตาหมีด้วยฮะโอ้ยเยส เฮ้ยโคตรเฟี้ยวอ่ะ เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง แต่ปืนมันเหมือนเราเลย ไม่เอาหูไอหูมาใส่แล้วก็คาบปืน
A wise decision.
โอเค ไป ด่านต่อไปกันได้
Khan's appearance caught me by surprise.
Gross
Although while fighting the bandits, I did sense someone helping from the shadows.
ผีนะฮะ บอกเลยครับว่าเกมนี้มีผี 100% นะครับถ้าไม่เชื่อแล้วก็ เดี๋ยวด่านเนี่ยนะครับทุกคนจะได้เห็นว่าผีเป็นยังไงนะฮะผีมีจริงนะครับอันนี้จริงก็เห็นตั้งแต่ part ที่ 5แล้วนะครับ part ที่แล้ว มันมีผีจริงนะเกมเนี่ยน่ากลัวมาก ซึ่งไม่รู้ว่านี่เป็นเกมสยองขวัญหรือว่า
Nobody ever walks here.
<laughs> เป็น เกมอะไรกันแน่
Neither people nor beasts. Even the rats are absent.
เราไม่สามารถแปลได้นะฮะกลัวผิด ตรงนี้ผมเคยเล่นมาก่อนแล้วผมจะรู้ว่ามันไปทางเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะพิสูจน์ ข้อสงสัยของผีให้ฟัง
They know we are here. Come closer to the tubes and listen. Just don't stay for too long.
เอาหูไปแนบกับท่อนะฮะ ได้ยินไหม ได้ยินไหม โอ้ยโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้ไม่เคยเจออันนี้ไม่
Some say it's the voice of the tunnels.
โว้
Others consider it to be a form of psychic influence.
โห ไอ้เมื่อกี้ไม่เคยเจอนะฮะภาคก่อนไม่เป็นสีดำๆมันก็พุ่งไปอย่างนี้นะฮะ อันนี้มันมีมือมีอะไรปัดหน้าแม่ง
I know this tunnel, and it knows me.
โอเค
Let's move.
ตามมา แน่นอน
Be careful here. This is a dangerous tunnel.
โอเคครับ
Please keep your light on, my friend, or else we might stay here forever.
อุ้ยคนตายเต็มเลยฮะ
Freeze and look forward.
อุ้ยเจ้า
I don't think the word who is applicable here.
นี่ไง
We need to go around it.
โว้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 
Don't touch the silhouettes.
เป็นเงาของผู้หญิงนะฮะ คนนี้ครับเป็นเงาของคนนี้นะฮะเขาเหมือนโดนอะไรบางอย่างฆ่าตายนะครับ โอ้โหตายกันเละเลย
Concentrate.
โอ้ อะไรอะ วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว โอ้ ไอ้นี่ครับคนนี้ชัวร์ นี่ครับเป็นวิญญาณนะที่อยู่ในสถานีรถไฟ คนตายก็ยังไม่ไปไหนนะครับ ก็ยังอยู่วนเวียนอยู่แถวนี้นะครับ โหน่ากลัวมาก โอเค เต็มละแบตเต็มอยู่ แม่อยู่ไหนใครอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย What กระสมุดโอ้โห เฮ้ยอันนี้ผมไม่เคยเจอจริงๆเนี่ยคือมันทำใหม่หมดนะครับผมก็เลยแบบ เก่าๆนี่มันจะแบบ มันจะไม่ค่อยมีอ่ะคือมันทำใหม่หมดทุกอย่างฮะ เอ้ยแม่งเจ๋งว่ะ โอเค ต่อดีกว่า
Move aside, Artyom.
บางข้างอาเทียม รถไฟมาครับเอ้ยมันมีรถไฟ โอ้โห my god รถไฟผีสิงนะฮะ นี่ครับคันนี้เลย
This tunnel has to relive its past over and over again. And those who were unfortunate enough to walk here at such a moment usually join that past.
โว้ โหน่ากลัวครับ ของจริงว่ะเกมนี้แม่งของจริงนะครับ เกมนี้มันน่ากลัวหลายๆความหมายนะปีศาจพูดผีนะฮะแล้วก็เรื่องลี้ลับต่างๆนะในเกมนี้แม่งมีครบ
Let's go.
นะฮะ อุ้ยไม่ พี่ขานเดี๋ยวพี่ก็โดนเตะหรอกพี่ขานนี่รอดถึงภาค Last Light เลยนะฮะใช่เดี๋ยวบอกอย่างหนึ่ง ภาคนี้มันมาก่อน
Freeze and look forward.
อุ้ยโอ้โหมาเป็นฝูงเลยภาคนี้มาก่อน Last Light นะครับเป็นภาคที่ 1 Last Light คือภาค
A battle waged here long ago.
2นะครับ เผื่อใครแบบ
The defenders still man their stations.
อาจจะไม่รู้อะไรอย่างงี้ก็จะได้เรียบเรียงถูกบ้างจ้ะ
Follow me, but remain at my back.
Follow me อยู่ข้างหลังฉันไว้โอเคได้ฮะจะเอ น่าจะเป็นพวกที่เฝ้าทางรถไฟนะ
Castone lapio asterium manto,
โอ้
Castone lapio asterium manto,
โหผีไม่เห็นชัดกว่าเดิม
Alum ram, om alum ram, om castone lapio asterium manto,
เฮ้ย โอ้โหกัมมันตรังสีแม่งขึ้นเลยอ่ะมันขึ้นได้ไงวะเนี่
Castone lapio asterium alum ram, om alum ram,
ย มันกลายพันธุ์เนี่ย
om castone lapio asterium manto.
แล้วอย่าทิ้งผมไป โอ้ย ว้าว
I'd rather that remained a secret. This is personal, my friend.
โอ้โห
I was with them when they died.
คือแบบ แม่งของจริงครับ
Only I survived.
โอเค พร้อมยัง
It appears that the devastation we brought upon ourselves was complete.
คือเกม นี้มันพูดเยอะมากเลย <laughs> ไม่แปลไม่ออก
Heaven, hell, and purgatory were atomized as well. So when a soul leaves the body,
ขอ จุดไฟก่อน ไอ้แมงมุมงั่ง
it has nowhere to go and must remain here in the Metro. A harsh but not undeserved atonement for our sins, wouldn't you agree?
ว้าวว้าว ช่วงนี้ก็ช่วงระทึกไปก่อนนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ มีหนูที่สามารถทะลุกล่องกับไม้ได้นะครับ โอ้โห สุดยอด อีพิกโคตรๆน้ำตากูจะไหล ทุบได้ไหม พี่คัน ไปดิยืนมองอะไร อย่ามองกูหลอน16 นาทีแล้วเสร็จด่านนี้ก็พอแล้วมั้งนะ อุ้ย
Ah, shit!
ชิดอะไร อะไรเมื่อกี้อะไร พี่ขานพูดสิครับ ว้าวว้าว ที่นี่เหมือนเป็นโรงงานหรือเปล่า โรงงานหรืออะไรสักอย่างนะครับ อุ้ย อะไร พี่ขาดน้ำเลยผมขอเก็บของก่อนมีป่ะ เฮ้ยมันมีที่ล็อกเนี่ยแปลว่าต้องมีกุญแจนะฮะไม่เอาแม่งขี้เกียจ จำไว้มีกุญแจตรงนี้นะครับ ฮะ
Concentrate.
หยุดก่อนนะ อย่างไรก็ต้องให้กูเปิด โอ้ย โอ้โห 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 ยิงเลยยิงยิงยิง อี เมื่อกี้ตกใจศพแม่งยิงแม่งเลย อ้าวพี่คัน
Damn,
มึงจะคุยกับประตูทำไม
this unfortunate is from Cursed. Clearly things are bad there.
โอเค ว้าวน่ากลัว ก็มาตั้งสีมาแล้วเพิ่มพลูนเพิ่มพลูน ไปต่อ เลย
Let's go.
Let's go พูดได้อยู่คำเดียวนะฮะ โอเคครับตรงไปนะฮะ ไป เสียดายกุญแจมาก
Concentrate.
Concentrate แปลว่าอะไรวะต้องไปแปลซะแล้วนะ เขาอาจจะแบบพูดเยอะในอนาคตเราได้ร่วมงานกันอีกยาวๆนะ แต่ตามเขาไปก่อน พี่ ขารีบไป
You can feel it coming, I see. That's a rare talent. You should use it. Don't move now. Don't move.
เขาบอกให้หยุด อะไรตัวอะไรอะ วุ เฮ้ยตัวอะไรอะ อุ้ยตัวอะไรวะน่ะ โหยังแจม ชื่อ เอาแล้ว เฮ้ยไม่ชอบเสียง นี้เลย
We call that an anomaly, a new phenomenon in a new world.
อ่ะอันนามารีสักอย่างมันชื่อตัวมันนะครับ ว้าวว้าว เสียงอะไรวะ ไปแล้วให้ตัวนั้น โอ้โห น่าจะยับ
Wicked phenomenon, yes. But, you know, it's not any more evil than, say, fire. It all depends on your point of view. Try to get a better understanding of things before you make your judgment. Let's move out now.
พูดซะเต็มยศ
It's not safe here.
ไปฮะ สัตว์พวกนี้ก็ มันก็ไม่ดุร้ายเสมอไปนะครับถ้าเกิดเราเข้าใจมันถ้าเราไม่ทำร้ายมันก่อนมันอาจจะไม่ทำร้ายเราก็ได้นะฮะ ใช่พี่ขานมันประมาณนั้นแหละคือต้องปรับตัวให้อยู่กับ คือต้องรู้วิธีการ หลีกเลี่ยงให้ได้นะฮะไม่ใช่อะไรก็ยิงแม่งเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคุณอาจจะตายเพราะไอ้ไฟนี่ก็ได้ถ้าเกิดเรายิงมันไปนะ ฮะแล้วก็ ค้นศพคนนะครับ ไม่สน ผมชอบเกมนี้ผมชอบคนตายมากเลยแม่งมีของ แฮ่ อะไรกัน <gasps> เฮ้ย โอ้ มีแทงมีแทง
Get ready. The beasts come again.
โอเค เราต้องอยู่ตรงนี้ไว้ก่อนนะฮะอุ้ยพี่คานจะเยี่ยมกัน อีพี่คานเอาไป เอาชิบเอากระสุนหมดได้ไงวะ ว้าวว้าวว้าวเย่เย่เย่อุ้ยโอ้โหใครแม่งห้อยแล้ว แอะ ขอหนึ่งจึกครับ โอ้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 โว้โว้โว้โอ้โอ้ อือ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 วิยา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 เฮ้ยหมุนแบบโอ้ดูพี่ขานมึงทนได้ไงวะน่ะ อุ้ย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  movement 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 มิวแทงเจอ movement ก็ชนะได้เหมือนกันอีแน่หัวทิ่มไป อุ้ยโอ้โหเต็มเต็ม โอ้ย ไอ้กระโหจังเลย เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอะโอ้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  โอ้
Stay put. There's no need to interfere.
อุ้ย อย่าขยับเราจะไม่ขยับ โอ้ อีแม่งมีระเบิดด้วยวะ โอ้ยโคตรเจ๋งอะ โย่
So that's how it goes. A live demonstration.
Demonstration ไปครับ โอเค รอดเมื่อกี้ได้ก็เพราะไอ้เจ้า memory บ้าบออะไรนั่นนะไอ้ตัวแสงนะครับ แสงแห่งพูดแล้วกัน เรียกแม่งเท่ๆ เฟี้ยวโคตรๆเฮ้ย ด่านต่อไป หรือเปล่า
Get onto the rail car. The tunnel should be all safe.
ดูแม่งไม่น่าไป แต่ ก็น่าลองอยู่
You'll get there easily.
มีอะไรปะมันเป็นหินงอกหินย้อยหรือว่าอะไรวะเนี่ย ทำไมมันดูแปลกๆครับ เออว่ะ เฮ้ย มันดูแปลกๆจริงเนี่ย เหมือนมันโดนบีบอะ เฮ้ย โคตรแจ่ม โอเค ว่าไงเพื่อน ว่าไงพี่คาน เอาไง ผมไปด้วย พี่ไปไหนผมไปด้วยอะ <laughs> กลัวผี ขอจิ้มหนึ่งจึ๊ก โอเค อ้าว พี่ขานแม่งหายวะ หายวับไปเลย เอาจะ <laughs> ว่าตบ ฮะ
Artyom, you have a noble mission. Do you really suppose that Polis will help you? Or is there simply nothing else left to believe?
อ่าฮะ
You don't have to answer.
โว้ ขออภัยนะที่แปลไม่ออกนะ เพราะว่า ก็นะ
We'll arrive at the cursed station soon. The monsters' attacks have been unrelenting.
ไปสถานีต่อไป
Most people have abandoned the station. The unfortunate few who remain have nowhere else to go.
เดี๋ยว อะไรเตรียมโจมตีอะไรสักอย่างผมก็ไม่เข้าใจ โอเคฮะ ก็
Khan led me into Cursed Station.
ถ้า ไม่เข้าใจอะไรก็นะฮะ
The name was no accident.
ก็ไม่เข้าใจต่อไป <laughs> ผมยังไม่ เข้าใจเลย
Its people were locked in an endless war for survival.
นะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ยังไม่อัพคลิปเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันก็ติดอะไรหลายๆอย่างนะฮะ แบบอะไรมันก็ยังไม่พร้อมหลายๆอย่าง ก็เดี๋ยวผมก็จะแบบ ค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันนะครับ โอเค คลิปนี้คงขอตัวลาไปก่อนนะ ส่วนคลิปหน้าจะเจอเกมอะไรก็มาติดตามชมได้เลย โอเค บ๊ายบาย วู้ฮู้ฮู้ เย้